สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ เสียงจากยักษ์ในใจ คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการถึงช่วงเวลาที่คุณตั้งใจทำอะไรสักอย่าง ทุ่มเทกับมันหมดทั้งหัวใจ ใส่พลังงานทั้งหมดที่คุณมีลงไป ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์งานที่คุณปั้นไม้กับมือ ความสัมพันธ์ที่คุณพยายามประคับประคอง หรือความฝันที่คุณวาดภาพไว้สวยหรู แต่แล้ววันหนึ่ง ทุกอย่างมันกลับพังทลายลงต่อหน้าต่อตา ความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนใช่ไหมครับ มันมีความเงียบที่ดังจนหูอื้อ ความรู้สึกว่างเปล่าที่แล่นเข้ามาจับขั้วหัวใจ และคำถามเดิมๆที่วนเวียนอยู่ในหัวว่าทำไมต้องเป็นเรา เราทำผิดพลาดตรงไหน หรือหนักกว่านั้นคือ เรามันไม่ดีพอหรือเปล่า ผมเชื่อว่า เราทุกคนต่างเคยมีบาดแผลนี้ บาดแผลที่ชื่อว่าความล้มเหลว แต่คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าในขณะที่เรานอนจมกองน้ำตา หรือกำลังโทษตัวเองอย่างหนัก กลับมีคนบางกลุ่มที่เมื่อเขาล้มลง เขากลับลุกขึ้นมาปัดฝุ่นที่หัวเข่า แล้วยิ้มให้กับแผลถลอกนั้น เหมือนกับความเจ็บปวดไม่ได้ทำอะไรเขาได้เลย บางทีเราก็เรียกพวกเขาว่า คนโลกสวย หรือคนคิดบวกคำถามที่น่าสนใจคือ คนเหล่านี้เขาสร้างมาจากอะไรกันแน่ หัวใจเขาทำด้วยหินผาหรือเปล่า หรือจริงๆแล้ว เขามีความลับบางอย่างทางจิตวิทยา ที่ทำให้เขามองเห็นปีศาจที่ชื่อว่าความล้มเหลว กลายเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจที่สุดได้ วันนี้เราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้กันครับ ว่าทำไมความพ่ายแพ้ถึงเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีของคนที่ประสบความสำเร็จ และทำไมการกอดคอกับความผิดหวัง ถึงอาจเป็นทักษะที่สำคัญที่สุด ในการมีชีวิตที่มีความสุขได้ ถ้าเราลองมองด้วยตรรกะของคนทั่วไป หรือมองด้วยสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ การที่เราจะชอบความล้มเหลว หรือมองมันในแง่บวก มันเป็นเรื่องที่ดูย้อนแย้งและผิดธรรมชาติมากเลยนะครับทำไมน่ะครับ เพราะสมองของมนุษย์เราถูกวิวัฒนาการมาให้อยู่รอดครับ สมองส่วนดึกดำบรรพ์ของเราเรียนรู้ว่าความผิดพลาดเท่ากับอันตราย ในสมัยโบราณ ถ้าเราล่าสัตว์พลาด เราอาจอดตาย ถ้าเราเดินพลาดตกลงไปในหลุม เราอาจบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ดังนั้น ร่างกายเราจึงสร้างกลไกตอบสนองต่อความล้มเหลวด้วยความเจ็บปวดทางใจ ความอับอายหรือความกลัว เพื่อเป็นการลงโทษ และเตือนไม่ให้เราทำแบบนั้นอีก มันจึงดูเป็นเรื่องที่ขัดกับสามัญสำนึกมากๆ ที่จะมีใครสักคนบอกว่า เฮ้ย ความล้มเหลวนี่แหละ คือเพื่อนรักของฉัน คนภายนอกมองเข้ามา อาจจะเห็นว่าคนคิดบวกเหล่านี้ ดูเหมือนคนหลอกตัวเอง ดูเหมือนคนที่ไม่ยอมรับความจริง หรือพยายามกลบเกลื่อนความเจ็บปวด ด้วยรอยยิ้มปลอมๆ เรามักจะสงสัยว่า การมองโลกในแง่ดีท่ามกลางซากปรักหักพังของความล้มเหลว มันคือการหนีปัญหาหรือเปล่า มันคือการเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนภัยที่สมองส่งมาหรือเปล่า นี่คือความย้อนแย้งที่น่าค้นหาครับ ทำไมคนบางคนถึงเลือกที่จะวิ่งเข้าหาความเจ็บปวด แทนที่จะวิ่งหนี ทำไมพวกเขามองเห็นโอกาส ในจุดที่คนส่วนใหญ่มองเห็นแต่ทางตัน และที่น่าแปลกใจที่สุดคือ คนที่ยอมรับความล้มเหลวให้เป็นเพื่อนสนิทได้เนี่ยแหละครับ กลับเป็นคนที่มักจะไปได้ไกลกว่า ประสบความสำเร็จมากกว่า และมีความสุขที่ยั่งยืนกว่า คนที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงความล้มเหลว มันเหมือนกับว่า ยิ่งเรากลัวมัน มันยิ่งตามหลอกหลอน แต่พอเราเปิดประตูต้อนรับมันเข้ามานั่งดื่มชาในบ้าน มันก็กลับมอบของขวัญล้ำค่าให้เราซะอย่างนั้น ความย้อนแย้งนี้อธิบายได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ทางจิตใจครับ และมันไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์ หรือพลังจักรวาลอย่างใดทั้งสิ้น แต่มันคือกลไกการทำงานของสมอง ที่เรากำลังจะไปถอดรหัสกันในส่วนต่อไปครับ
เอาละครับ เรามาเข้าสู่หัวใจสำคัญของเรื่องนี้กัน มาถอดรหัสกันว่า ในทางจิตวิทยา อะไรทำให้ความล้มเหลว กลายเป็นพันธมิตรของคนคิดบวกได้ กุญแจดอกแรก ผมอยากให้คุณรู้จักคำว่า การปรับเปลี่ยนกรอบความคิด หรือ cognitive reframing คนทั่วไปเวลาเจอปัญหา สมองจะตีความอัตโนมัติว่า นี่คือหายนะ นี่คือจุดจบ แต่สำหรับคนที่มีทักษะการคิดบวกแบบแท้จริง ไม่ใช่แค่ยิ้มสู้กล้องนะครับ แต่เป็นคนที่มีโครงสร้างความคิดที่แข็งแรง พวกเขาจะใช้เทคนิค reframing นี้ เปลี่ยนมุมมองต่อเหตุการณ์ทันที พวกเขาไม่ได้มองว่า ความล้มเหลวคือผลลัพธ์สุดท้าย แต่มองว่ามันคือข้อมูล ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลอง แล้วผลออกมาไม่เป็นตามสมมุติฐาน นักวิทยาศาสตร์จะไม่ร้องไห้ฟูมฟายแล้วบอกว่าตัวเองเป็นคนล้มเหลว แต่เขาจะบอกว่า อ๋อ วิธีนี้ไม่ได้ผล ข้อมูลนี้มีค่ามาก เพราะมันทำให้เรารู้ว่าต้องเปลี่ยนตัวแปรตรงไหน นี่คือสิ่งที่เรียกว่า กรอบความคิดแบบเติบโต หรือ Growth Mindset ตามทฤษฎีของดร.แครอน ดเวก คนที่มี Growth Mindset จะไม่เอาความล้มเหลวมาผูกติดกับคุณค่าของตัวเอง เขาจะแยกแยะชัดเจนครับว่า งานล้มเหลวไม่ได้แปลว่า ฉันเป็นคนล้มเหลว พฤติกรรมอาจจะพลาด แต่ตัวตนของเขายังคงสามารถพัฒนาได้ กุญแจดอกที่สองลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นครับ มันคือแนวคิดที่เรียกว่า ความย้อนแย้งของ Stockdale ชื่อนี้มาจากพลเรือโทเจมส์ Stockdale เชลยศึกที่รอดชีวิตจากคุกนรกในเวียดนาม เขาบอกเคล็ดลับที่น่าทึ่งมากครับ เขาบอกว่า คนที่รอดชีวิตไม่ใช่คนที่โลกสวยแบบหน้ามืดตามัว คนที่บอกว่า เดี๋ยวคริสต์มาสเราก็ได้ออกไปแล้ว คนพวกนั้นมักจะตายเพราะตรอมใจ เมื่อความหวังพังทลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คนที่รอดคือคนที่ยอมรับความจริงอันโหดร้าย ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันแย่มาก มันเจ็บปวด มันทรมาน แต่ในขณะเดียวกันก็มีความศรัทธาอย่างแรงกล้าว่า สุดท้ายแล้วเราจะผ่านมันไปได้ นี่แหละครับ คือเพื่อนสนิทของคนคิดบวก มันคือการมองโลกตามความเป็นจริง ไม่ปฏิเสธความเจ็บปวดของความล้มเหลว แต่ใช้ความเจ็บปวดนั้น เป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนความหวัง และกุญแจดอกสุดท้าย คือเรื่องของ post traumatic growth หรือการเติบโตหลังผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจ จิตวิทยาพบว่า มนุษย์เรามีความสามารถพิเศษ เมื่อเราผ่านความกดดัน ความผิดหวัง หรือวิกฤตที่เกือบจะทำลายเรา หากเราผ่านมันมาได้ จิตใจเราจะไม่ใช่แค่กลับมาที่จุดเดิม แต่มันจะยกระดับสูงขึ้น เราจะมีความยืดหยุ่นทางอารมณ์มากขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้น และเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ มากขึ้น ดังนั้นสำหรับคนคิดบวก ความล้มเหลวจึงไม่ใช่หลุมศพ แต่มันคือห้องเรียนที่เข้มข้นที่สุด ที่มหาวิทยาลัยไหนสอนไม่ได้ครับ
ฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากจะขอเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับ ผมรู้ว่าทฤษฎีต่างๆที่ผมพูดไป มันฟังดูดี ฟังดูมีเหตุผล แต่ในความเป็นจริง ในวันที่เราล้มลงหน้าฟาดพื้น ในวันที่เราถูกปฏิเสธ หรือวันที่เราสูญเสียสิ่งที่รักไป มันเจ็บครับ มันเจ็บเจียนตาย และถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่ หรือเคยรู้สึกแบบนั้น แล้วมีใครสักคนเดินมาบอกคุณว่า เฮ้ย คิดบวกสิ นี่คือโอกาสเติบโตนะ คุณคงอยากจะหันไปตะบันแน่เขามากกว่าจะขอบคุณใช่ไหมครับ ผมอยากบอกคุณว่า ความรู้สึกนั้นของคุณ มันถูกต้องแล้วครับ การที่คุณเจ็บปวด การที่คุณร้องไห้ การที่คุณรู้สึกท้อแท้ ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนอ่อนแอ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มี Growth Mindset และไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนคิดลบ มันแค่แปลว่า คุณเป็นมนุษย์ครับ
กลไกทางจิตใจที่เราคุยกันไปในตอนต้น มันต้องการเวลาในการทำงานครับ ไม่มีใครหรอกครับที่ล้มปุ๊บ เราลุกขึ้นมาหัวเราะได้ทันที โดยไม่รู้สึกอะไรเลย แม้แต่คนคิดบวกที่สุดในโลก เขาก็ต้องมีช่วงเวลาของการโอบกอดความเศร้า ความลับอีกอย่างที่คนไม่ค่อยบอกกันคือ การคิดบวกที่เป็นพิษ หรือ toxic positivity คือการพยายามกดข่มความรู้สึกแย่ๆไว้ แล้วแสร้งว่ามีความสุข นั่นแหละครับคือตัวอันตราย เพราะมันจะทำให้ความเครียดสะสมจนระเบิดออกมา คนคิดบวกที่แท้จริงคือ คนที่กล้าอนุญาตให้ตัวเองพังได้ครับ ร้องไห้ให้พอ เสียใจให้สุด ยอมรับว่าตอนนี้ฉันกำลังอ่อนแอ เพราะการยอมรับความอ่อนแอนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความเข้มแข็งที่แท้จริง คุณไม่ได้กำลังเผชิญเรื่องนี้อยู่คนเดียว ความล้มเหลวไม่ใช่ตราประทับว่าคนไร้ค่า แต่มันเป็นเพียงสถานการณ์หนึ่งที่ผ่านเข้ามา และมันก็จะผ่านไปเหมือนพายุฝน ที่ถึงแม้มันจะรุนแรงแค่ไหน แต่มันก็ไม่มีวันตกตลอดไปครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของตอนนี้แล้วนะครับ วันนี้เราได้คุยกันตั้งแต่ความเจ็บปวดของความล้มเหลว ความย้อนแย้งที่คนคิดบวกมองเห็นโอกาสในวิกฤต ไปจนถึงกลไกทางจิตวิทยาที่เปลี่ยนแผลเป็นให้กลายเป็นเหรียญตราแห่งเกียรติยศ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ให้คุณได้ตกผลึกในวันนี้ไม่ใช่การบอกให้คุณต้องลุกขึ้นมาสู้ทันทีที่คุณล้ม หรือต้องยิ้มกว้างๆทั้งที่มีน้ำตา แต่ข้อคิดสำคัญหรือ insight ของวันนี้คือ จงเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่คุณมีต่อความล้มเหลว อย่ามองมันเป็นศัตรูที่จ้องจะทำลายชีวิตคุณ แต่ให้มองมันเป็นครูที่ดุที่สุด ครูที่ไม่เคยพูดจาหวนหู ครูที่ชอบใช้ไม้เรียวตีเราเจ็บๆ แต่ครูคนนี้แหละครับ ที่สอนวิชาชีวิตได้แม่นยำที่สุด ก้าวแรกที่คุณทำได้ตอนนี้ ไม่ใช่การพยายามจะชนะ แต่คือการยอมรับ ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น และเมื่อความเจ็บปวดเริ่มจางลง ลองถามตัวเองเบาๆด้วยคำถามใหม่ แทนที่จะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน ลองเปลี่ยนเป็นถามว่า เหตุการณ์นี้กำลังพยายามสอนอะไรฉันอยู่ เมื่อคุณเปลี่ยนคำถาม ชีวิตคุณจะเปลี่ยนคำตอบ และความล้มเหลวก็จะเปลี่ยนสถานะ จากปีศาจกลายเป็นเพื่อนสนิท ที่จะคอยผลักดันให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม ในแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึง แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ คุณเคยมีประสบการณ์ความล้มเหลวครั้งไหน ที่พอมองย้อนกลับไปแล้วรู้สึกขอบคุณมันบ้างไหมครับ หรือคุณมีวิธีจัดการใจตัวเองยังไง ในวันที่มืดมนที่สุด แสดงความคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เปิดกว้างสำหรับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เสมอ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจใน EP นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามและพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ